สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องความตึงเครียดล่าสุดที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะเอ่อหลังจากที่มีเหตุปะทะกันที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา
ครับผม ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกเนอะมันสะท้อนปัญหาที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เห็นในข่าวเหมือนเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า แต่พอไปดูข้อมูลหลาย ๆ แหล่งทั้งข่าวบทวิเคราะห์หรืองานวิจัยที่เราดูกันมาเนี่ยเออมันชี้ว่าปมมันลึกกว่านั้นเยอะเลยนะคะ
ครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันเห็นตรงกันว่าปมขัดแย้งเนี่ยมันหยั่งรากลึกจริง ๆ มีหลายมิติมาก ทั้งเรื่องเทคนิคเอ่อการตีความแผนที่หลักเขตแดนเลยพวกนี้
อืม
แล้วก็เรื่องประวัติศาสตร์บาดแผลที่แต่ละฝ่ายก็มองกันคนละมุมเลยนะครับ รวมถึงเรื่องการเมืองภายใน หรือแม้แต่จิตวิทยาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองคลี่ดูกัน ว่าทำไมชายแดนที่ยาวเกือบ แปดร้อย กิโลเมตรเนี่ย ถึงยังเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเปราะบางแล้วก็เกิดการเผชิญหน้ากันอยู่เรื่อยๆ
ครับผม
งั้นเริ่มที่เหตุการณ์ล่าสุดเลยนะคะ ที่ช่องบกที่เขาเรียกกันว่าสามเหลี่ยมมรกตใช่ไหมคะ รอยต่อสามประเทศ ไทย ลาว กัมพูชาเอ่อตรงนั้นจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ
คือข้อมูลจากสองฝั่งมันค่อนข้างต่างกันเลยครับ ฝ่ายไทยเราแจ้งว่าทหารเราเข้าไปเจรจา หลังจากที่พบว่ามีทหารกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่ที่เรามองว่าเป็นของเรา แล้วก็เกิดความเข้าใจผิดกัน เลยนำไปสู่การยิงปะทะ
อ๋อ เข้าใจผิด
แต่ทางกัมพูชานี่รายงานต่างออกไปเลยครับ เขาบอกว่าทหารไทยเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน แล้วก็ทำให้ทหารของเขาเสียชีวิตไปหนึ่งนาย
โอ้
ซึ่งพอมีรายงานแบบนี้ปฏิกิริยาจากผู้นำเขาก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับ สมเด็จฮุนเซนก็ออกมาประณาม ส่วนท่านฮุนมาเน็ตก็เน้นย้ำเรื่องสิทธิปกป้องอธิปไตย แล้วก็มีการส่งกำลังเสริมเข้ามาอีก ดูเหมือนเป็นเรื่องอ่อนไหวมากทางการเมืองเขาเลย
ใช่ครับ ประเด็นนี้อ่อนไหวมากแต่ว่าก็มีความพยายามจะคลี่คลายสถานการณ์กันค่อนข้างเร็วนะครับ ผู้บัญชาการทหารบกของทั้งสองประเทศ ก็ได้ติดต่อพูดคุยกันทันที มีการแสดงความเสียใจแล้วก็เห็นตรงกันว่าจะกลับไปใช้กลไกเดิมที่มีอยู่ ก็คือ เจ บี ซี ใช่ไหมคะ คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม
ครับผม เจ บี ซี เพื่อหาทางออกร่วมกัน แล้วก็ให้ทหารทั้งสองฝ่ายกลับเข้าที่ตั้งไปก่อน เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเผชิญหน้ากันอีก
การต้องกลับไปใช้ เจ บี ซี นี่มันก็เหมือนสะท้อนว่าปัญหาพื้นฐานจริงๆมันยังอยู่ยังไม่ได้แก้กันจริงๆจังๆเลยนะคะ แล้วไอ้ตัวแก่นของปัญหาจริงๆมันคืออะไรคะที่ทำให้เกิดเรื่องซ้ำๆแบบนี้
ปัญหาหลักเลยนะครับ คือเรื่องพื้นที่ทับซ้อน มันมีอยู่หลายจุดมากตลอดแนวชายแดนเลย ทั้งทางบกอย่างที่เรารู้กันดี บริเวณปราสาทพระวิหาร หรืออย่างช่องบกที่เพิ่งเป็นข่าวไป
ค่ะ แล้วก็มีทางทะเลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทางทะเลก็มีแถวแถวเกาะกูด อ่าวไทย ส่วนสาเหตุทางเทคนิคเนี่ย เอ่อ ก็ซับซ้อนไปอีกครับ ตั้งแต่เรื่องการใช้แผนที่คนละฉบับกัน
อ๋อ ค่ะ
การปักปันเขตแดนในอดีตที่มันอาจจะไม่ชัดเจน หรือว่าคลาดเคลื่อนไป หลักเขตบางอันก็ชำรุดเสียหายตามกาลเวลา
อืม
ไปจนถึงการตีความสนธิสัญญาเก่าๆ อย่างสนธิสัญญาฟรังโกสยาม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม หรือแม้แต่ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เรื่องเขตแดนทางบก หรือ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสี่ ที่เกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลโดยเฉพาะเนี่ย ก็ยังเป็นประเด็นที่ตีความต่างกันอยู่ครับ
และที่ดูจะเป็นเรื่องใหญ่ไม่แพ้กันเลยก็คือ มุมมองทางประวัติศาสตร์ที่ต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ อย่างข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยชี้ว่าฝั่งไทยเราจะมองในมุมเสียดินแดน เสียเปรียบตอนยุคอาณานิคม
ขณะที่มุมมองจากฝั่งกัมพูชาที่สะท้อนในเอกสารของเขาอย่างบนดำตามเมีย หรือหนังสือความขัดแย้งพรมแดนอะไรพวกนี้ เขากลับมองว่าฝรั่งเศสเข้ามาช่วยปกป้องเขาจากการคุกคามของสยามเสียอีก
โห คนละเรื่องเลย
ครับ แล้วเขาก็มองว่าไทยเรานี่แหละที่เป็นฝ่ายสร้างปัญหาเรื่องเขตแดนมาตลอด ตั้งแต่ยุคสุโขทัยอยุธยาโน่นเลย มีการอ้างถึงว่าเราละเมิดข้อตกลงในอดีตด้วยซ้ำไป
การมีเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์คนละชุดแบบนี้นี่เอ่อน่าจะเป็นประเด็นสำคัญมากเลยนะคะ มีบทวิเคราะห์หลายชิ้นที่เราดูก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่ความเห็นต่างทางวิชาการ แต่มันหล่อหลอมความรู้สึกนึกคิด อัตลักษณ์ของผู้คน แล้วก็ส่งผลต่อท่าทีทางการเมืองในปัจจุบันจริง ๆ ทำให้การประนีประนอมมันยาก
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อความสัมพันธ์ในภาพรวมด้วย อย่างที่มีคนเคยวิเคราะห์ไว้น่าสนใจนะครับว่าต้องแยกมองเป็น สาม ระดับ คือระดับรัฐต่อรัฐเนี่ยอาจจะดูใกล้ชิดกันในบางช่วง โดยเฉพาะถ้าเป็นกลุ่มการเมืองบางตระกูล
ค่ะ
แต่พอมาดูระดับประชาชนชายแดนจริงๆเนี่ยเขาก็ค้าขายไปมาหาสู่กันเป็นปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมาก
อือฮึ
ส่วนระดับประชาชนทั่วไปที่อยู่ห่างออกมาหน่อยนี่แหละครับ ที่มักจะได้รับอิทธิพลจากสื่อ จากวาทกรรมชาตินิยมต่างๆ ทำให้เกิดความรู้สึกแบบว่า รักแรงเกลียดแรงได้ง่ายกว่า
ที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือปรากฏการณ์แบบดราม่าเคลมวัฒนธรรมในโลกออนไลน์ ที่มีนักวิชาการเรียกว่าชาติยมทางวัฒนธรรมอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งดูเหมือนเรื่องเล็กๆ แต่จริงๆ มันสะท้อนความรู้สึกกระทบกระทั่งที่อยู่ลึก
ใช่ครับ แล้วที่น่ากังวลกว่านั้นก็คือ ประเด็นเรื่องพรมแดน หรือเรื่องชาตินิยมแบบเนี้ยมันถูกหยิบมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในทั้งสองประเทศอยู่บ่อยครั้งด้วย
ๆ อืม จริงด้วยค่ะ
ครับ มีบทวิเคราะห์หลายชิ้นเขามองว่า ท่าทีที่ดูแข็งกร้าวของผู้นำกัมพูชาอย่างฮุนมาเน็ตในช่วงหลังๆเนี่ยก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการสร้างความชอบธรรมทางการเมืองภายในประเทศเขาเองด้วย เพื่อลดทอนข้อครหาจากฝ่ายตรงข้าม ที่มักจะวิจารณ์ตระกูลฮุนเรื่องความสัมพันธ์กับเวียดนาม พอมาแสดงจุดยืนแข่งขันกับไทยก็เหมือนเป็นการสร้างสมดุลทางการเมืองนะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ พอปัจจัยมันซับซ้อนทั้งเรื่องเทคนิค ประวัติศาสตร์ การเมืองภายในแบบนี้แล้วเนี่ย แล้วแนวทางการจัดการหรือแก้ไขปัญหาล่ะคะ นอกจากที่เราคุยกันผ่าน เจ บี ซี หรือช่องทางการทูตตามปกติเนี่ย มันพอจะมีข้อเสนออะไรที่น่าสนใจอีกบ้างไหมคะ
มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งจากไทโจที่น่าสนใจครับ เขาเสนอโมเดลชื่อ Peace Model ซึ่งจริงๆ เสนอสำหรับกรณีปราสาทพระวิหาร แต่หลักการมันก็น่าจะปรับใช้ได้
Peace Model เหรอคะ มีอะไรบ้างคะ
ครับ ตัว P ก็คือ Propinquity หรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด จริงใจต่อกัน E คือ Egalitarianism ยึดหลักความเสมอภาคเท่าเทียม A คือ Ceasefire ก็คือหยุดยิงถอนทหารออกจากพื้นที่เผชิญหน้า
ค่ะ
C คือ Colloquium การประชุมหารือผ่านกลไกทวิภาคีอย่างสม่ำเสมอ และ E สุดท้ายคือ Exactitude คือความพยายามในการปักปันเขตแดนที่มันถูกต้อง แม่นยำเป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่ายจริง ๆ
ฟังดูก็เป็นหลักการที่ดีนะคะ แต่ความท้าทายในการจะทำให้เกิดขึ้นจริงนี่น่าจะสูงมากเลย โดยเฉพาะข้อสุดท้ายเรื่อง exactitude ความแม่นยำในการปักปันเขตแดน ในเมื่อปัญหาเรื่องแผนที่เรื่องประวัติศาสตร์มันยังเป็นปมใหญ่อยู่เลย
นั่นคือความท้าทายสำคัญเลยครับ รวมถึงประเด็นเรื่องเอ่อการควบคุมสั่งการกองกำลังในพื้นที่ ซึ่งบางทีอาจจะไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันในระดับนโยบายก็ได้
อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องโปร่งใสให้กับสังคมทั้งสองฝั่งด้วย เพื่อไม่ให้บรรยากาศความไม่ไว้วางใจ มันไปกระทบความร่วมมือด้านอื่น ๆ ที่สำคัญ อย่างเช่น การค้าชายแดน หรือพื้นที่พัฒนาร่วมทางทะเลหรือ เจ ดี เอ นะครับ
สรุปแล้วปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานี่มันโยงใยไปหมดจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องในอดีต ปัจจุบัน การเมือง อัตลักษณ์ ความรู้สึกของผู้คน การปะทะที่เราเห็นเป็นข่าวเนี่ย มันเป็นแค่อาการที่ปรากฏออกมา แต่รากของปัญหามันลึกกว่านั้นมาก ๆ
ครับผม และนี่ก็อาจจะเป็นประเด็นชวนให้คิดทิ้งท้ายกันนะครับว่า นอกเหนือจากการที่เราพยายามจะขีดเส้นแบ่งเขตแดนทางกายภาพให้มันชัดเจนแล้วเนี่ย การทำความเข้าใจ แล้วก็อาจจะต้องยอมรับในเส้นแบ่งทางความคิด มุมมองทางประวัติศาสตร์ หรือทัศนคติที่มันแตกต่างกันอย่างลึกซึ้งของแต่ละฝ่ายเนี่ยเอ่อมันอาจจะเป็นกุญแจที่สำคัญยิ่งกว่า ในการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง แล้วก็ป้องกันความขัดแย้งในระยะยาวได้อย่างแท้จริงหรือเปล่า